สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับผมและพี่ต๋องครับผมอย่างที่เราเกริ่นไว้ในคลิปที่แล้วกันนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาผจญภัยกับสัตว์ใหญ่กันนะฮะพี่ต๋องซึ่งวันนี้
อะไรอะสัตว์ใหญ่
เอาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าอ่าแต่วันนี้เรามาที่จังหวัดอะไรพี่ต๋อง
อืม กระบอง
อ่ะไม่ใช่กระบี่เออเราจะมาฟันดาบไม่ได้นะครับไม่ใช่นะวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราเคยไปปางช้างอุ๊ยอุ๊ยแอบพูดไปแล้วดิ
ใช่ ใช่
อุ๊ยเออ
คือเราเราเคยไปปางช้างที่
ครับผม
จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่เนาะ
แต่ว่ารอบนี้เรามาปางช้างที่จังหวัดกระบี่
ใช่สำหรับใครนะที่แบบไม่สะดวกไปภาคเหนือภาคใต้เราก็มีอ่านี่ไงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่
World Animal Protection เนี่ยเขารอเราแล้ว สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ปางช้างเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ต๋อง
ใช่แล้ว
ปางช้างนี้มีชื่อว่าอะไรครับพี่ต๋อง
Following Giant ครับผ
นี่ตามชื่อที่อยู่ด้านหลังเราเลยนะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมไปชมช้างกันเนี่ยเราต้องผ่านการอบรมเล็กน้อยเนาะเพื่อเป็นการเรียนรู้ว่าเราต้องทำตัวยังไงและกฎกติกาของปางช้างที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างและนอกจากนี้ที่นี่มีรองเท้าบูทให้ใส่ด้วย
ม อืม ใช่ ใช่เพราะว่าที่เนี่ยค่อนข้างที่เป็นเหมือนป่าแล้วยิ่งฝนมีตกด้วยก็อยู่ภาคใต้เนาะฝนตก
เออ ครับผม อืมอืม
แปดเดือนอะใช่ไหมล่ะ <laughs> ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้พื้นเนี่ยเปียกแฉะไปหมดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าบูทครับผม
<laughs> จริง ใช่ อ่าพร้อมลุยทุกสถานการณ์วันนี้พร้อมลุยยัง
พร้อม
พร้อมแล้ว
เออ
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 ไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปอบรมกันดีกว่าแล้วไปเจอพี่เฉลก็คือเจ้าของปางช้าง
ไป โอเค โอเค จัดไป
ไปพี่ต๋ องไป let's go
let's go พี่ชะเล
สวัสดีครับ
เอา
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาเฮ้ยไม่ใช่คนนี้
โอเคโอเค
แม่ มุกตลอดนะเราอ่ะ
เมื่อกี้ไม่เตรียม
สวัสดีครับพี่เจเล
เมื่อกี้ไม่เตรียม
เมื่อกี้เตรียมกันแล้วอ่าสวัสดีครับพี่เจเลยินดีรู้จักผมคิมกับต๋องนะวันนี้มาจาก
ครับ สวัสดีครับผม ครับผม
World Animal Protection เราเป็นตัวแทนนะฮะครับผมก็วันนี้มาเยี่ยมพี่ที่
ครับ
Following Giant เนี่ย
ครับผม
ก่อนที่เราจะเข้าไปในตัวพื้นที่เราต้องทำความรู้จักอะไรบ้างฮะ
อันดับแรกก็จะมีอ่าวิดีโอ
ครับผม
วิดีโอให้ดูนะครับก่อนที่จะเข้าปางก็ว่า
ครับ
อ่าปางช้างเราเริ่มต้นมาจาก ทำอะไรมา
อืม
แล้วก็เปลี่ยนมายังไงแล้วก็เราทำกิจกรรมกับช้างอะไรบ้างที่นี่กฎกติกาของปางช้าง
ครับผม ครับ
Following Giants เนี่ยครับก็คือหนึ่งก็คือ เราไม่มีการจับ จับช้างไม่มีการจับนะครับ
อ๋อ ไม่มีเลย
ไม่มีการจับ
ห้ามเด็ดขาด
ห้ามกัดอ่าป้อนอาหารไม่มี
ครับผม ไม่มี
ครับ แล้วก็ไม่มีการอาบน้ำกับช้าง
อ่าครับผม
ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะเว้นระยะห่าง
ครับ
จากช้าง ยี่สิบ เมตรครับ
อ
อ่าที่สำคัญก็คือเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เราให้พื้นที่ช้างเขาได้ใช้ชีวิตแบบตามธรรมชาติของเขา
ืมครับผม ครับผม
ช้างที่นี่นะครับ คุณไปยืนอยู่คุณจะไปร้องเพลงอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าเว้นระยะห่าง ยี่สิบ เมตรช้าง
ร้องเพลงก็ได้
อ่าครับช้างไม่สนใจคุณว่าช้างสนใจกินอย่างเดียว
อ่า <laughs> โอเคฮะ
แต่แต่ถ้าเกิดร้องเสียงดังมากๆก็ไม่แน่นะ
อ่านั่นนั่นก็คือเกินไปครับ
<laughs> อ่าแล้วนอกจากนั้นมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับผม
แล้วแล้วก็อ่าการที่จะเข้าไปดูช้างเนี่ยนะครับ เราก็คือในเราห้ามนำผลไม้เข้าไปอ่าผลไม้ที่มีกลิ่นนะครับ มีกล้วย
อืม
อ่ามีสับปะรด
ครับผม
อ่าหรือว่ามะม่วงครับ
อ๋อเพราะอันนี้ช้างจะได้กลิ่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับช้างจะได้กลิ่นเพราะช้างนี่เขาจะมีกลิ่นที่สัมผัสได้ประมาณสามร้อยเท่าของมนุษย์นะครับ
สามร้อยเท่าของมนุษย์คือเราอยู่ตรงนี้ช้างจะได้กลิ่นไหมฮะ
ใช่ ได้กลิ่นครับถ้าเขาเขาอยู่ใต้ลมเขาอยู่ใต้ลม
อ่าอ่ะแล้วพูดถึงกิจกรรมบ้างดีกว่าพี่ชเลวันนี้เนี่ยเราจะต้องทำอะไรกันบ้างครับ
ของเราเนี่ยอันดับแรกก็คือเราไปเดินดูช้างศึกษาไปเดินพฤติกรรมช้างกันก่อนครับใช้ประมาณอ่าสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงครับคือเราเราต้องเดินนะเดินตามหาช้างในในในป่าในพื้นที่ของเรา
ครับ อืม ครับผม
มันกรณีวันนี้เราเราต้องเราต้องเดินกันอย่างน้อยต้องน่าจะเดินไกลหน่อยครับวันนี้
ครับผม ครับผม
เพราะว่าเราเราไม่รู้ว่าช้าง
อ่า อยู่ตรงไหน
อ่าอยู่ตรงไหนบ้างประมาณนั้น
แอบตรงไหนซึ่งพื้นที่เท่าไหร่นะฮะ
หนึ่งร้อยสี่สิบไร่ครับ
ถ้าไม่เจอก็คือต้องเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเรามีโทรศัพท์ครับโทรหาควานว่าตอนนี้คุณอยู่ตรงไหน
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ shortcut อันนี้ถือว่าโกงไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่โกงครับถ้าถ้าเราเดินโดนหนึ่งร้อยสี่สิบไร่เนี่ยครับเราเดินกันหนึ่งวันก็หาไม่เจอ
อ่าไม่โกง <laughs> อ่า
ว่าช้างก็เดินกินได้เลย
ครับผมเออ
Here is very large area about nearly eighty acre.
เออพี่เชเลครับผมอยากถามว่าแล้วพี่เชเลเข้าร่วมโครงการกับ World Animal Protection ได้ไงครับ
เอ่อเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมได้รับหนังสือเชิญเข้าร่วมอบรมในในการที่จะทำปางช้างธุรกิจแบบใหม่ จะเป็นในในโปรเจกต์ที่ชื่อว่าอ่า Elephant Friendly ครับ
อืม
คือคือทำงานเกี่ยวกับที่ทุกอย่างที่เป็นมิตรกับช้างทั้งหมด
ครับ
เป็นมิตรกับช้างหมายถึงว่าคือเราไม่ได้ไปบังคับช้างให้มาทำงาน
ครับ
ครับ
แต่ว่าเราเราเป็นการช่วยเหลือช้างอีกทางจุดเริ่มต้นของผมเนี่ยก็คือที่เกาะลันตาก็คือได้เริ่มจัดพื้นที่เพื่อจะทำแบบในแนวท่องเที่ยวแบบเชิงรักช้าง
ครับ อืม
เป็นการดูศึกษาพฤติกรรมช้าง แต่ว่ายังมีแนวคิดยังไงไอ้พ่อให้จับอยู่ได้ แต่ว่าไม่มีการอาบน้ำไม่มีขี่
ครับ ครับ
แต่ว่าพอพอได้รับข้อมูลจากองค์กร World Animal Protection ก็เออแบบการที่ว่าแบบว่าเออไม่จับไม่ต้องนี่นักท่องเที่ยวจะมาหรือประมาณนั้นนะครับหลังจากได้เรียนรู้หาความคิดเห็นจากนักท่องเที่ยว
ครับ ครับผม
แล้วก็บวกกับที่ตัวเองอยากทำอยู่แล้ว
ครับ
อืม
Feedback กลับมาดีมากครับเพราะว่าเออนักท่องเที่ยวบอกว่านี่น่าสนใจมากเพราะว่า
ครับ
ไม่มีหนึ่งไม่มีไม่มีใครทำมาก่อนครับแล้วก็สองเป็นการเปิดโอกาสที่จะช่วยเหลือช้างด้วยครับ
อืม ครับ
หลังจากพิจารณาแล้วก็คือตัดสินใจแค่เดือนเดียวเอง
อืม
ศึกษาข้อมูลตัดสินใจก็ตัดสินใจก็คือต้องการเปลี่ยนเลยทำเลย
ทำเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ว่าเป็นข้อมูลช้างแต่ละตัวที่ที่มีอยู่ในปาง
อ่าทองเอ
ของ ครับ
กลาวทองชบาใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้เราเจอไหมครับ
บางตัวก็เจอบางตัวก็ไม่เจอนะครับแต่ว่าเราเราเราจะพยายามให้ให้ได้เจอทุกตัว
แต่เหมือน
ครับ
อ่ารองเท้าบูทเอาหลวมๆหน่อยครับเวลาเวลาใส่เอาหลวมๆนิดนึงโอ
ครับผม
ได้ใส่เรียบร้อยนะครับไป
เค
<laughs> แล้ววันนี้เรามาใน format ของ vlog นะครับผมถ้าชอบแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะ บอกด้วยว่าชอบแบบไหนกันนะครับ feel feel พี่คาเล่นกับพี่จองอะ พี่ต้องพี่จองวันนี้เรามาที่ไหน
เรามากันที่ <laughs> Following Giant ครับผม
Following Giants ที่กระบี่นะฮะนี่โอ้โหพื้นที่ใหญ่มากเลยอะแล้วแบบบรรยากาศดูดีมากอะดูดิ
ใช่ ลมแบบปัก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 กระแทกหน้าปักเลย
<laughs> อันนี้ผมว่าไม่น่าใช่ลมแล้วนะ <laughs> ทำเสียงแบบนั้นอะเออมีพิรุธนะฮะคุณ
นู่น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 
นี่นี่นี่เดินเดินมานะครับคือจริงๆแล้วเราเพิ่งมาถึงเนาะคือเราเปลี่ยนบูธอะไรเรียบร้อยแล้ว
นู่น ใช่
คือจริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดเรามาช่วงเช้าอ่ะอ่าเราจะเดินมาถึงตรงนี้จุดนี้ซึ่งเป็นจุดทานข้าวแล้วบรรยากาศบอกเลยว่าดีมากๆดีมากสุดๆคือแบบเดี๋ยวกินข้าวก่อนดีกว่า
ใช่ ดีมาก หรือว่ายังไง ออกกินข้าวก่อนเนาะ
กินข้าวกันก่อนดีกว่านะครับผมเมื่อกี้ก็มีน้ำแตงโมแต่มันอยู่ตรงนู้นอ่ะ
โอเค อืมแต่ว่าพี่เขาพี่เขาทำอาหารเองเลยนี่
เออเขาเสิร์ฟมาแล้ว จริงเหรอ
ใช่
อ๋อเหรออุ้ยอยากกินแล้วอะ
ก็ต้องลองแล้วล่ะ
ลองนะ
Let's go
Let's go <laughs> อ่ะกินข้าวกันก่อนนะนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามากินไอ้น้ำแตงโมต่อ อ่า อันนี้คุณคุณเจ็บอะไรมาหรือเปล่าฮะ โอ้ผมเริ่มงงแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนไป กระเทียมแล้วก็ต้มยำโอ้โหสุดยอด ครับ
ที่น้องกินก็เรียกว่าแกงเหลืองครับ
แกงเหลือง
อ่าภาคกลางภาคใต้ก็เรียกแกงส้ม
อะเดี๋ยว
อืม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว คือภาคกลางเรียกว่าแกงเหลืองภาคใต้เรียกว่าแกงส้ม
แล้วสรุปมัน
คนใต้ก็เรียกแกงส้มเพราะเขาใส่ อ่า ขมิ้นเยอะหน่อย
โอ้น่ากินมากๆและเมนูอื่นๆนะฮะพี่เฉลย
อันนี้จะเป็นอ่าปูปูม้ากับปูดาวครับมีสองชนิด
โอ้
แล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
นี่ครับ โอ้น่ากินมากจัดจ้านแน่นอน
โหใช้ตำด้วย
ครับตำ แล้วก็นี่เป็นไก่
ตำ ไก่กระเทียม
ทอดกระเทียมพริกไทยครับ
อ่าแล้วก็นี้เลย
ตัวนี้อันนี้เด็ดเลยอันนี้ครับ
เด็ดเลยใช่ไหมฮะ
กุ้งกุ้งผัดกะปิสตอ
สตอหู
อันนี้ของชอบเลยครับ
ครับของโปรดเหมือนกันครับ
ครับ
โอเคครับขออนุญาตกินก่อนนะพี่เฉลยครับผมมากครับ
ครับผมครับผมครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับมาพี่ตองลุย จ้วงจ้วง
อืม
มะพร้าวโคตรอ่อน
อืม อืม เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มกันเรียบร้อยแล้วเนาะพี่ต๋องโอ้โหอร่อยมาก
ง่วงเลยตอนเนี้ย
<laughs> กินข้าวเยอะไปนะครับเหมาปูหมดจานเลยอ่ะแต่ตอนนี้นะครับผมคือเมื่อกี้เนี่ยฝนตกระหว่างที่เรากำลังกินข้าวกันนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรามี plan ว่าเราจะเดินไปดูช้างไปชมช้างใช่ไหมฮะพี่เฉล
ใช่ครับ
แต่ตอนเนี้ยพื้นที่มันกำลังแบบแฉะๆอยู่นิดนึงเราก็เลยเดี๋ยวจะมาทำกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมซึ่งกิจกรรมวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่เฉล
ใช่ ครับ อ่า กิจกรรมที่เราทำเนี่ยครับจะเป็นการที่เราทำ อ่า เขาเรียกว่า seed ball ก็คือจะเป็นเราปั้นดินเหนียวแล้วก็ห่อด้วยด้วยเมล็ดพันธุ์
ครับ
เพื่อจะปลูกป่าหรือว่าปลูกพืชหญ้า
อ๋อ ครับ
หรือว่าต้นไม้ให้ให้ช้างมาเมล็ดพันธุ์ในวันนี้เรามีมีมีสองแบบครับ
ครับผม
ก็คือเมล็ดพันธุ์หนึ่งนี่ช้างชอบกินมากครับเมล็ดพันธุ์กินนี่สีม่วงหญ้ากินนี่สีม่วงนี่จะจะจะหอกเร็วแล้วก็ทนแดดทนแล้ง
ครับผม ครับ
ครับปลูกติดแน่นอนยิงไป
อ่าครับผม
อ่าค รับแล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งครับอ่าอันนี้ก็เรียกว่าเปกาครับ
เปกา
เปกาต้นต้นต้นเปกา
อันนี้ที่เขาเอาไปผัดกินเหมือนกันไหมฮะใช่ไหมอ่าครับอันนี้เหมือนที่อินโดดังมากใช่ไหมอินโด
ถูกต้องครับ ครับ ครับที่ที่ภาคอ่าภาคอีสานก็ดัง
ภาคใต้ อีสานก็ดังเหรอ
ครับใช่ครับ
เหมือนเคยเห็นอยู่
ครับ แล้วก็เนี่ยเมล็ดพันธุ์พอโดนลมเนี่ยจะปลิวว่อนแบบนี้เลยครับใช่ครับ
ครับ มันจะปลิวว่อน
มันจะบินได้ใช่ไหมครับ
มันว่อนครับ ครับ
อุ้ยเข้ากล้องเลยกล้องมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ครับ ครับมันจะบินได้เหมือนเออครับ
นี่ อ่า
อันเนี้ยช้างชอบกินมากครับแล้วก็เป็นยาด้วย
ครับ อืม
อ่าเป็นยาเป็นยาเกี่ยวกับโรครักษาโรคกระเพาะแล้วก็ลำไส้
ครับผม
สาเหตุที่เราทำ seed ball เนี่ยเพราะว่าบางคนเนี่ยอ่าไม่สามารถเดินไปปลูก
ครับ
อ่าเดินไปปลูกป่ากับเราได้หรือเดินไปปลูกต้นไม้กับเราได้เพราะบางทีบางคนอาจจะพิการบางคนจะเดินไม่ไหวประมาณนั้นครับ
อืมครับผม
เราเราก็เลยอ่ามีไอเดียแต่ว่าไอเดียนี้ไม่ได้เป็นไอเดียของเราครับเป็นไอเดียที่ว่าทำมันมาตั้งนานแล้วครับ
อืมครับ
อ่าโดยที่ว่าอ่าบางพื้นที่เราเหมือนยอดยอดเขาแบบนี้ครับเขาเราไม่สามารถขึ้นไปปลูกได้
อืมครับ อ่า
แต่ว่าเราใช้หนังสติ๊กยิง seed ball เข้าไปใน
จากนี่ไปถึงเขานู่น
ในป่า เราต้องไปใกล้กว่านี้
อ๋อ <laughs> ผมนึกว่ายิงจากนี่ไปนู่นเลยโอ้โห
งั้นต้องใช้ super gun ครับ
ซุปเปอร์กันนะมีใครเคยยิงแล้วแบบยิงผิดด้านไหมฮะแล้วเข้าหน้าไหมฮะ
อ๋อมีมีครับ
มีเหรอ
อ่า คนที่พูดเนี่ยน่าจะใช่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฉล ให้ผมได้รักษาหน้าผมก่อนนะ เดี๋ยวกลับไปทำงานไม่ได้เลย
ครับ
ก็คือหยิบหยิบหยิบมือหนึ่ง
หยิบเมล็ดเออครับ
อ่าโอเค
ครับ
ก็ปึ๊บ
แล้วก็
เป็นแบนประมาณนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็ ปึ๊บมา แล้วก็ใส่ปึ๊บ
แค่นี้เลย
ครับใช่แล้วก็เออเราคลิงคลิงคลิงให้กลมหน่อยครับ
ครับ
ครับ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับออกมาอ๋อสวยครับ ขนาดนี้
นี่
ครับขนาดนี้ใหญ่ไปนิดนึงครับ
ใหญ่ไปนิดนึงปกติผมถนัดใหญ่ๆครับ
ใหญ่ไปนิดนึง <laughs>
พี่เฉลบอกว่าเอากูมาทำอะไรเนี่ย
ครับโอเคนี่ถึงก็วางอย่างนี้เลยครับ
ครับผมอ่ะ ไว้นี้นะฮะ
นี่เดี๋ยวผมจะใช้วิธี เสกขึ้นมาเป็นจานเลย
อ่า
<laughs>
เสกขึ้นมาเป็นจานเลยเหรอ
ใช่
อีกแล้ว
รอดูไหม
อ่าโอเค
เดี๋ยวดีดนิ้วปุ๊บมาเป็นจานเลยผมถือไว้อย่างนี้เลย
ครับ
เป็นไง
โอ้โห
เสร็จแล้ว ผมเก่งไหม
ไม่ไม่รู้เลยว่าพี่เมื่อกี้เพิ่งเอามายื่นให้
<laughs> อันนี้คือแค่นี้เราก็สามารถที่จะไปยิงได้แล้ว
อ่ะ
ใช่ครับยิงได้แล้ว
อย่าลืมนะเวลาเราดึงอ่ะพี่เราเราดึงไปฝั่งนี้นะ
ไม่ใช่อย่างนี้นะ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงผมยิงให้เองครับผมยิง test test ก่อนครับ
ครับผมเอาหลบก่อนหลบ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ยิงแบบนี้นะ
ระวังตากล้อง
พี่แต่กองนี่กำกุมหมัดแล้วนะ เวลาเรายิงนี่ต้องยิงไปตรงไหนเป็นพิเศษไหมฮะคือเราเห็นว่ามีแหล่งน้ำอยู่คือยิงเข้าไปในน้ำหรือว่ายิงบนพื้นดิน
อ่าเราเราจะ จะ ยิงยิงบนพื้นดินครับคือเราเล็งอยู่ในตรงร่องนะครับ
อืม
ตรงร่องเราจะไม่พลาดแน่นอน
อืม
ครับผม
แต่ว่าถ้าถ้าเรายืนคาบเกี่ยวระหว่างร่องกับดินเนี่ยโดนโดนลงน้ำแน่นอน
มันก็จะเหมือนกอล์ฟนะยิงลงน้ำก็ไม่ได้คะแนน
ครับ
อ่ะ
<laughs> ครับ ครับ
อ่ะโอเคครับ
เรามายิงพร้อมกันดีกว่า เปิดงานเป็นการเปิดงาน
อ่าอ่า
นี่ครับหนึ่งสอง
หนึ่งสองไป
เออ
อันนี้อีกประมาณสามเดือนก็ก็หอกแล้ว
สามเดือน
อืม
สามเดือนครับ
โอ้
ยิ่งยิงช่วงฤดูฝนแบบนี้จะหอกเร็วหน่อย
ครับ อืม อ่ะ ต่อเลยแล้วกัน
ครับ
เรากำลังจะไปไหนต่อครับ
นี้เราจะไป
ตอนนี้
ทำกระดาษขี้ช้างกันครับ
กระดาษขี้
อืม
กระดาษขี้ช้าง
ช้าง
โอเค มา นี่ เห็นทางใกล้ๆเลย ที่สดๆเลยใช่ไหมครับ
ขี้สดๆเลยครับใช่ครับ ปกติเนี่ยขั้นขั้นตอนที่จะที่จะทำกระดาษขี้ช้างเนี่ยเราจะเก็บขี้สดๆมา
ครับ
ตรงนี้ไม่ไม่ได้เป็นจุดต้มนะครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นจุดตำ
ครับ
อืม
อ่าจุดต้มเรามีอีกอีกจุดหนึ่งก็คือเราจะนำขี้ช้างนะครับเอาไปล้างน้ำก่อน
ครับ
ล้างน้ำก็คือเอาเมือกเอาเมือกพวกนี้ออก ให้เหลือแต่เหมือนกับว่าเป็นไฟเบอร์หรือเป็นเป็นหญ้าเศษหญ้า
อืม ครับ
ครับเสร็จปั๊บล้าง เราก็เอาไปต้มในหม้อต้ม เราต้มประมาณสี่วันครับต้มสี่วันเนี่ยก็คือเราจะผสมด้วยโซดาไฟโซดาไฟนี่มันจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้ออะไรทุกอย่างลองดูไหมครับพี่ช้าง
ครับผม
ครับเอาสักหน่อยแล้วกัน
โอเค กินกินขี้ช้างนะครับของของแท้อันนี้ของแท้เลยครับ
ผมผมว่าไม่ต้องดมก็น่าจะรู้แล้วนะว่าของแท้
อันนี้นี่หลังจากเราต้มเสร็จนะครับสี่วันต้มเสร็จสี่วันแล้วก็เอาไปเข้าเครื่องปั่น
ครับ เออ ครับผม
อ่าเครื่องปั่นจะเป็นโม่โม่ใหญ่เลยครับโม่ใหญ่ที่ประมาณยี่สิบลิตร
ครับกว่าจะได้กระดาษแผ่นหนึ่งมาเนี่ยมันใช้เวลาประมาณกี่วัน
ใช้เวลาใช้เวลาแปดวันครับ
แปดวันด้วยกัน
แปดวัน
แปดวันในในการทำเนี่ยเราก็จะมามาชั่งที่ตาชั่ง
ครับผม
กระดาษจะได้ปริมาณ เนื้อเท่ากันเนี่ยเก้าขีดพอดีครับ
เออเก้าขีดพอดี
ครับครับครับผมพอ เราได้ นี่เรียกเนื้อเยื่อกระดาษแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็พาไป ลงพิมพ์นี่จะเป็นน้ำ น้ำผสมกาวครับน้ำกาวจะช่วยประสานเยื่อกระดาษ
ครับผม
ตอนที่ตอนที่ว่ากระดาษเริ่มแห้งนะ คือมันจะเหนียวยึดติดแน่นกันครับ
อืม ครับผม
ครับ
<laughs> เช็คกลิ่นด้วย
โอเคโอเคนี่หมายถึงว่ามีกลิ่นไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มีเนาะ
มันเป็นกลิ่นกาวไปแหละ
ครับ เดี๋ยวขอที่มันยกยกใส่ยก
ตอนนี้เราจะใส่แป้นพิมพ์
ยกเฟรมแป้นพิมพ์ครับ เราเริ่มราดเลยนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะตี เราตี ตี เพื่อให้เนื้อเยื่อกระดาษเนี่ยวิ่งไปทั่วทั่วแม่พิมพ์กระจายทั่วแม่พิมพ์
กระจายทั่วอย่างนี้ใช่ไหม
เราใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีครับร้อยร้อยเยื่อกระดาษเนี่ยเซตตัวลงในในแม่พิมพ์วิธียกก็คือเราจะยกจากด้านหนึ่งตะแคงมาอีกด้านหนึ่งครับ
อ่า
นั่นแหละครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ยครับสวยครับอันนี้อันนี้สวยครับ เก็บไว้ตรงนี้สักแป๊บนึงครับ หลังจากนี้เราก็เดินไปเดินดูช้างกันครับ
ครับผม
ไปเดินดูศึกษาพฤติกรรมช้างว่าว่าช้างเขาอยู่ยังไงที่นี่ครับ
อ่าโอเคครับแล้วตอนนี้นะเราก็ถึงช่วงเวลาที่เราจะมา เดินชมช้างแล้ว ใช่ไหมครับพี่เฉล
ครับผมครับ
ซึ่งตรงนี้เราต้องเดินตามทางหรือมีทางเดินอะไรให้เราเดินไหม
อ่ามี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 เป็นทางเดินครับแต่ว่า
ครับ
เราเราจะบุกลุยพื้นที่บางทีก็ไม่ได้เป็นทางเดินแต่ว่าเราเราก็เดินไปเรื่อยๆครับ
ครับ อ่า
เพราะว่าบางบางจุดในช้างช้างอยู่ค่อนข้างจะเป็นแบบเป็นเป็นหญ้ารกป่าไอ้รกหน่อยแต่ว่าเราลุยได้ครับ
ครับ อืม
เพราะมีรองเท้าบูท
อ่าพร้อมแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วปกติช้างมันจะมีเหมือนแบบรูทที่เขาเดินทุกๆวันไหมฮะ
มีมีครับอ่าครับเพราะว่าอ่าเราฟังเอ่อโพลิงแจนเนี่ยเราจะจัด
มีอ่ะ
อ่าพื้นที่หญ้า
ครับ
ให้ไอ้ช้างวางเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด
พื้นที่ตรงนี้นี่ประมาณกี่ไร่นะครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบไร่ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบไร่
ว้าว
ครับ
เอ๊ะเรากลับเลยไหม
<laughs>
จะ
เดินให้ครบ
จะเดินดูร้อยสี่สิบไร่
เดินให้ครบเดินให้ครบ
คือผมสังเกตได้ว่าช้างจะอยู่แถวๆนี้ครับแต่จะลึกเข้าไปตรงนู้น
จริงเหรอ
ใช่ครับ
คุณรู้ได้ไง
ก็เห็นพี่เขายืนดักอยู่
<sighs> คุณนี่ ผมนึกว่าคุณเป็นเอ็กซ์เพรสหลายครั้งแล้วนะพี่เฉลครับช้างอยู่ตรงไหน
อยู่ไหนจัง อ๋อนี่จ้างช้างอยู่นี่ครับไปดูมีทองเอกเห็นว่าทองเอกอยู่
ช้างอยู่นี่ ไป
นี่ไง
ลุย ช้างตัวนี้ชื่ออะไรนะฮะ
ทองทองเอกครับ
ทองเอกและทองเอกเรื่องราวเป็นมาเป็นยังไงฮะ
ตัวเองเป็นช้างประมาณ ลากไม้อยู่ที่สุโขทัยครับประมาณมาเป็นสิบปีแล้วครับ ก็เป็นก็เป็นหนอง เป็นฝีหนองที่ที่ขาต้นขาเนี่ยประมาณนี้ครับ
ครับผม
ครับเอ่อเจ้าของก็สงสารเขาว่าทำงานมาหนักนานแล้วก็เลยเลือก อ่าปางช้างที่แบบว่าอ่าเป็นปางช้างที่แบบก็ ไม่ไม่เอาขี่ด้วยนะครับเพราะ
ครับ
กระดูกของหลังเขาทรุดอยู่อยู่เหมือนกันเมื่อก่อนเขาก็เคยเขาเคยทำช้างขี่
อืม ครับ ครับผม
ทองเอกจะเป็นช้างค่อนข้างจะดุครับตอนแรกๆมาเนี่ยก็แบบ ต้องต้องปลูก
ครับ
ต้องปลูกล็อก
ลบลบลบ
เดี๋ยวหลบๆหน่อยครับหลบก่อน
ครับ นี่นะทุกคนเราต้องหลบนะ คือเจอช้างไม่ใช่ว่าเรา เข้าไปจับเข้าไปอะไรไม่ได้นะ คือความปลอดภัยเราด้วยแหละ
เนี่ยเหมือนลักษณะแบบนี้ครับ
ครับผม
อ่าตองเอกช่วงนี้เขาจะใกล้จะตกมันครับ
โอ้
อ่าใกล้จะตกมันเพราะว่าช้างที่ตกมันก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับเพราะว่าเขาเขาได้รับสารอาหารที่แบบสมบูรณ์เหมือนพูดถึงกรณีที่อานะครับอานิสัยที่ว่าสัตว์เนี่ยเพราะว่าตองเอกนิสัยค่อนข้างจะดุ
อืม
ครับ
เขาเขามีอาแหลมหรือว่ายาวเนี่ยคือจะสามารถทำร้ายช้างตัวอื่นหรือว่าทำร้ายคนได้นั่นดูหลังหลังข้างบนนะครับหลังหลังจะหลังจะบุบอยู่
อืม ข้างบนยังบุบอยู่เลย
ครับบุบใช่ครับ
ในปางนี้มีกี่ตัวครับพี่พี่เฉลย
อ่าที่ Following Giants กระบี่อ่ามีอยู่หกตัวครับมีตองเอกชบาแก้ว
ทองเอก ชบาแก้ว
ครับชบาแก้วนี้อายุอ่าสี่สิบเอ็ดปีครับ
เจ็ดปี
อืม
ครับแล้วก็มีดาวเรืองดาวเรืองมียี่สิบแปดปีครับแล้วก็บุญยังบุญยังสามสิบห้าปี
แล้ว อืม
อ่าบุญยังกับดาวเรืองนี่อยู่คู่กันตลอด
ครับผม
ครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือมงคลครับ
อ่ามงคลที่เราเจอก่อนหน้านี้
มงคลเลย ใช่ลูกเป็นลูกช้าง
ช้างตัวที่ชื่อว่ามงคล พี่เฉลยบอกว่ามันอายุเจ็ดขวบแล้วใช่ไหมครับจริงๆเจ็ดขวบนี่มันวัยรุ่นต้องตัวกำลังใหญ่เลย
ใช่
แต่ทำไมมงคล
ใช่ครับ อ่า
ดูเหมือนตัวเล็กผิดปกติอะ
มงคลนี่ตอนนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกิโลกรัมแต่ว่าปกติช้างอายุเก้าขวบนี่ต้องมีน้ำหนักประมาณ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
ครับ
คือเกือบอีกเท่าตัวหนึ่ง
อืม
มงคลนี่เป็นช้างที่โดนที่ที่ที่ถูกฝึกให้มาโชว์คือช้างกินอาหารไม่ไม่ไม่ครบสมบูรณ์หรือว่ากินกินน้อยไม่มีเวลากิน
อ๋อ ครับ อืมอ๋ออันนี้เพิ่งรับตัวมงคลมาได้
ได้ได้สองเดือน
อ๋อสองเดือนเอง
ครับ
โอเค
แต่น้ำหนักเพิ่มจากตอนตอนนี้เท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้เจ็ดร้อยครับ
ตอนแรกมาสามร้อย
อ่าไม่ไอ
เออ เหลือแต่กระดูกแล้วนะสามร้อยอ่ะ
อ่า ตอนแรกมาก็ประมาณห้าร้อยห้าสิบครับตอนนี้ชั่งน้ำหนักมาห้าร้อย
อืม โหสองเดือนก็สองร้อยโลที่เห็นข้างหลังนะครับก็เป็นช้างอีกสองตัวนะครับชื่อดาวเรืองอายุยี่สิบแปดปีนะครับแล้วก็บุญยังครับอายุสามสิบเจ็ด
สามสิบห้าปี
สามสิบห้าปี
สามสิบห้าปีครับ
นะครับการที่หูเขากระดิกนี่คือเขาดีใจเขา happy อย่างนี้ใช่ไหมครับ
มีสองแบบครับ
ครับ
ถ้าถ้าเขาก็ดิกหูแบบยกตัวอย่างเสียงนะครับเขาก็ดิกหูแบบ
เออ อืม
นี่อ่านั้นมันมันเหมือนกับว่าเขาตื่นเต้นชอบใช้
อ่า
ครับแต่ว่าถ้าเขาเขากระพือหูแบบเอ่อแบบนี้ครับใช่ใช่เหมือนผีเสื้อนี่เขาเขาเขาคลายความร้อน
ครับ
อืม
อ๋อ
คือเพราะหูช้างนี่จะเป็นจะมีเส้นเลือดฝอยเยอะมาก
อ๋อแสดงว่าอย่างนี้คือระบายความร้อน
ใช่ครับเนี่ยเขาเขาร้อนแล้วก็คือลงน้ำครับถ้าเขาร้อนก็จะลงเข้ามาที่สระก็จะมาที่
ลงน้ำ
อืม
สระเอง
แล้วบุญยังนี่คือหายไปเลย <laughs> มิดหัว
เออ หายไปเลยโดนบังอยู่
ไม่ คือน้ำแบบท่วมหัวเลย
บุญบุญยังนี่เป็นช้างแคระเขาอายุสามสิบห้าปีแต่ว่าเขามีน้ำหนักแค่หนึ่งจุดเจ็ดตันเองหนึ่งหนึ่ง
อืม
อุ้ยมิดหูจริง
พันเจ็ดร้อยกิโลกรัม ครับ
อุ้ยช้างเล่นน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูช้างอาบน้ำครับเดี๋ยวจะดูได้ช้างอาบน้ำ
น่ารักมาก
เย่
แกว่งอกก็นั่นเราเราเรียกเองมาข้างเราก็ได้มาอยู่ข้างเรานะ ไม่ไม่เป็นไร
พี่ต๋องรับบทเป็นช่างภาพแล้วนะฮะ
เนี่ยช้างมาอยู่ที่นี่ได้แค่สามเดือนขนก็เริ่มขึ้นครับ ขนเริ่มขึ้น
หลบดีกว่าหลบดีกว่า
สวย
อันนี้เขาแค่ขี้หัวเหรอครับ
ก็ก็หยอกล้อเล่นกัน
อ๋อ
คุยกันประมาณตามภาษาช้าง
บอกว่า จะทำอะไรกับมนุษย์พวกนี้ดี
ครับจะถอยถอย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วทำไมมือดูสั่นๆนะ
เกือบสิบโลได้อะ ใหญ่มาก
หมายถึงช้าง
กล้อง
เห็นช้างอยู่แบบนี้แล้วมีความสุขดีไหมโดยที่ว่าแบบเราไม่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเขาอยู่ตามธรรมชาติของเขา
ครับ
เหมือนเหมือนกับเราให้ให้โอกาสเขาไปได้ได้มาอยู่ในพื้นที่ที่แบบ ตามธรรมชาติของเขาดีดีกว่าไปไปบังคับเขาให้ให้แบบ
ครับ
entertain ว่าแสดง เป็นการบังคับให้ให้เขาทำสิ่งที่เขาไม่อยากทำ
อืมแต่แบบนี้คือปล่อยตามใช้ชีวิตเลยตามธรรมชาติเหมือนปกติ
ใช่ครับ
อ่ะยังไงสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เสลมากๆเลยนะครับผมที่พาพวกเราเดินชมช้างนะครับและทำกิจกรรมมากมายเลยแล้วก็แน่นอนสำหรับอาหารที่อร่อยมากๆสำหรับมื้อกลางวันนี้โอ้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากเลยพี่เสล
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ก็มีอะไรที่อยากจะฝากถึงผู้คนไหมฮะที่ว่าแบบเอออยากจะมาแบบเนี้ยแบบต้องติดต่อผ่านทางไหนและทำไมอยากจะเชิญชวนทุกคนมา
ครับ ผมอยากเชิญชวนคนคนคนไทยมาช่วยสนับสนุนปางช้างในเชิงอนุรักษ์ดูช้างแบบตามธรรมชาติที่เขาอยู่แบบธรรมชาติจริงๆนะครับเป็นลักษณะยังไง
อืม
ในช่องทางที่จะติดต่อเราครับก็สามารถติดต่อได้ในทางเว็บไซต์ของเราเป็น following giant dot net ครับหรือว่าดูใน Google ได้เลยครับ following giants หรือว่าเดินตามช้างสำหรับพี่น้องคนไทยเราเนี่ยครับผมผมที่ปางช้าง
ครับผม
following giant ทั้งทั้งเกาะลันตาทั้งกระบี่เรามีมีส่วนลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ครับ
เออถือว่าอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยมาลองสัมผัสอะไรแบบนี้นะฮะ
ครับ ครับ ครับแล้วผมอยากถามกลับว่าที่ที่มาดูวันนี้ครับ
ครับ ครับผม
คุณเห็นแล้วเนี่ยคุณสามารถเข้าไปป้อนกล้วยให้ช้างได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ทำทำไมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าเราบุกรุกพื้นที่ของช้างครับผมคือ
แล้วแล้วช้างจะทำอะไรคุณอะไร
ครับช้างจะ
เขาจะทำอะไร
ตีเรากระเด็นไปเลยนะฮะเป็นวุ้นเลยซึ่งจริงๆแล้วกิจกรรมที่เราทำทั้งหมดในวันเนี้ยครับคือมันเป็น one day trip ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ก็คือตอนเช้าจะเป็นการทำอะไรบ้างฮะ
ตอนเช้าเราดูช้างแล้วดูช้างเสร็จก็
ครับผม
ไปทำกระดาษขี้ช้างแล้วก็ทำซีดบอล
ครับ ครับ
ครับเราเข้าช่วงบ่ายเนี่ยทานอาหารเที่ยงเสร็จนะครับ
ครับผม
เราก็ไปต่อด้วยการพายคายัก
อ่าครับผม
ครับ ที่ที่ตาปอมตาปอมจะเป็นอ่าพื้นที่ที่แบบสวยมากครับจะเป็นป่าโกงกางผสมกับป่าไม้ดงดิบเขา
ครับผม
ครับแล้วก็มีน้ำน้ำเนี่ยครับอาจจะไหลออกมาจากภูเขาหินปูนน้ำจะใสมากครับคล้ายๆกับสีมรกตเลย
ครับ อืม
นะครับ
อืม อ่าไป ไป ไป ไป
มันไม่ขึ้นว่ะเพราะว่า
มันติดหินอันนี้สามารถทำเป็น one day trip ได้เลยใช่ไหมฮะคือมาตั้งแต่เช้าอยู่ยันบ่ายเลย
ใช่ครับ
แต่วันนี้เนี่ยพอดีว่าเรามาอ่ะฝนตกแล้วก็เราบินมาตอนเช้า
ใช่ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเราแบ่งออกมาเป็น สอง วัน ซึ่งใครสะดวกแบบนั้นก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับ ได้ครับได้
อ่าก็แล้วแต่ใครสะดวกนะครับผมก็เชิญชวนนะฮะใครที่มาก็อย่าลืมติดตาม
ครับ
Following Giants นะครับ
กล้าไปก็กล้าลงน้ำครับ
กล้าลงน้ำเออถ้าใครไม่กล้าลงน้ำอ่ะ
ครับ ก็ไม่กล้าไป
เฮ้ยอืม
อ๋อ มันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนหอย มันเป็นเหมือนปูเสฉวนอะ
เหมือนหอยชักตีนไหม
มันก็ประมาณนั้นนะครับผมครับ เพราะว่าตัวจริงของมันนะได้เสียไปแล้ว
อ่า
แล้วก็มีปูเสฉวนเข้ามาอยู่ด้านใน
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ อันนี้เป็นป
ก็เป็นูที่พักพิง
ไปเลย